ชาวเน็ตเปิดภาพเวียร์กับแฟนใหม่อยู่ข้างๆกันในหลายช่วงเวลาชีวิตท่ามกลางกระแสข่าวลือกระฉ่อนว่าเตรียมมีข่าวดีสละโสดเร็วๆนี้เหล่าชาวเน็ตก็มีการเปิดเผยภาพชุดที่แสดงให้เห็นว่าเวียร์ ศุกลวัฒน์และวิกกี้แฟนสาวคนปัจจุบันนั้นอยู่ข้างๆกันมาตลอดในหลายๆช่วงเวลาชีวิตของหนุ่มเวียร์ไม่ว่าจะเป็นวันเกิดขึ้นบ้านใหม่เดินทางไปเที่ยวทำงานและอื่นๆซึ่งหนุ่มเวียร์เคยเปิดใจถึงความรักครั้งนี้เอาไว้ว่าเปิดเผยตลอดไม่เคยปกปิดหรือแอบซ่อนผมไม่ได้ห้ามคนจะเดินมาถามไม่ต้องไปแอบหรือทำอะไรลับหลังกันอยากจะถ่ายถ่ายได้แต่ไม่อยากให้แอบถ่ายแอบถ่ายภาพออกไปไม่หล่อไม่สวยไม่ได้เมคอัพเซ็ตผมผมก็เข้าใจปัจจุบันทุกคนมีความคิดเห็นที่แตกต่างกันเขาอาจจะชื่นชอบเราโพสต์ส่วนตัวเขาผมมีความสุขดีไม่ต้องห่วงผมผมมีวิธีการใช้ชีวิตอย่างมีความสุขดีทุกวันอยู่แล้ว